เราติดต่อกับสายของคุณเนตรได้เป็นที่เรียบร้อยสวัสดีครับคุณเนตร
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ครับผมคุณเนตรสบายดีนะ
สบายดีครับผม
ฮะวันนี้ได้มีเมื่อวานได้ไปลอยกระทงไหมฮะเนี่ย
อ๋อไปลอยมาเหมือนกันครับ
ไปลอยที่ไหนมา
ไปที่เอเชียทีคนะฮะ
อันนั้นแน่แน่เห็นเรือผีไหมฮะวันนี้เอเชียทีค
เห็นครับผมเห็นครับผม
<laughs> แต่เราไม่ได้ล่องเรือด้วยกัน
ครับพอดีมีธุระก็ไปดึกหน่อย
แต่ เอเชียทีคตอนที่เรือมาจอดคนเต็มมากเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับก็มีความสุขกันกับช่วงเทศกาลวันลอยกระทงแล้วก็ฮาโลวีนด้วย
ครับครับดีใจด้วยครับดีใจด้วย
นะฮะ ครับผม
ครับ
มาฮะคุณเนตรเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของน้องคนหนึ่งที่เป็นแฟนของเพื่อนเนี่ยเขา ไปทำวีรกรรมนี้มา
ครับผม
นะครับลองดีปากดีเจอดีไปยังไงเชิญเลยครับ
ครับผมก็เป็นเกียรตินะครับที่มาเล่าใน The Ghost นะครับ
ครับผม
เรื่องนี้มันเป็นอุทาหรณ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบ คอมเมนต์นั่นคอมเมนต์นี่อะไรว่าคนโน้นว่าคนนี้เกี่ยวกับ คือมันเหมือนไม่เชื่อแต่ก็ลบหลู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันก็จะเป็นประเด็นขึ้นมา คือตัวผมเนี่ยมีเพื่อนชื่อหมีอันนี้ขออนุญาตนะหมดแล้วทุกคน
ครับ ครับ
คบกันมาหลายปีคบกันมาแล้วทีนี้เพื่อนเนี่ยเขาไปมีแฟน เราก็ห่างๆกันไปก็ไม่ค่อยได้คุยอะไรกันมากมายเพราะว่าเพื่อนก็มีครอบครัวมีอะไรเนาะ ก็เพื่อนคนนี้ก็มีบุคลิกที่แบบแข็งๆเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่อง ผีสักเท่าไหร่พูดตรง
ครับ
แล้วเผอิญไปได้กับแฟนเขาเนี่ย แฟนเขานี่ก็มีเหมือนแบบ จะเกี่ยวกับอคติไปเลย
ครับ
กับเรื่องนี้ เพราะว่าแฟนเพื่อนผมเนี่ยเขามีน้องสาว น้องสาวเนี่ยเขาเคยไปทำพวกเสน่ห์ให้แฟนเขากลับโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วเผอิญมันไม่ได้ผลแล้วก็ถูกหลอกเงินทองไปมากมาย
ครับ
แฟนเพื่อนผมเนี่ยก็เลยมีอคติกับเรื่องนี้มากๆ แต่ทีนี้เราก็ เหมือนห่างๆกันไปเพราะว่าเห็นแฟนเพื่อนเห็นเพื่อนเนี่ยชอบไปคอมเมนต์ ว่าในเพจนั้นเพจนี้อะไรเงี้ยครับผมตอนนี้เราก็รู้สึกไม่โอเคกับเพื่อนก็พยายามเตือน แต่ก็แค่ได้แค่เตือนแต่เราก็ไม่ได้
ครับ
ลงลึกอะไรมากมาย ก็ห่างๆกันไปหลายปี
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย เพื่อนคนนี้เขามีเบอร์โทรศัพท์เรานะเขาก็เลยโทรมาหาเรา
ครับ
โทรมาหาเราเมื่อปีที่แล้วนะครับเดือนสิงหา
อืม
ก็มีน้ำเสียงที่แบบร้อนรน เราก็ไม่ได้ติดต่อกันมานานแล้ว
ครับ
ก็บอกว่าเฮ้ยเนตร มาหาเราที่ห้องหน่อยได้ไหมเรามีเรื่องรบกวน
ครับ
มาหาตอนนี้เลยได้ไหมตอนเย็นเนี่ยเพราะว่าเรามีเรื่องรบกวน
อืม
เราแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้เนตรมาหาเราหน่อย
ครับ
ทีนี้เราก็รู้สึกว่า เหมือนทัศนคติอะไรบางอย่างหลายๆเรื่องเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกัน
อืม
เราก็พยายามว่าเราเหมือนบอกปัดอะพูดง่าย
ครับ
เขาก็โทรมาหลายสายมากเลย หลายสายจนแบบว่ารู้สึกว่าทำไมมีเรื่องอะไรทำไมไม่บอกในโทรศัพท์
ครับ
แต่เพื่อนคนนี้ก็เลยพูดว่า ขอร้อง ให้ทำยังไงก็ได้ขอให้มาหน่อย
อืมอืม
ขอร้องจริงๆอะไรเงี้ย
ครับ
ครั้งเดียวมาครั้งเดียวแล้วจะไม่รบกวนอีกเลย คือน้ำเสียงมันอ่อนไปมากเลยสำหรับเสียงที่คุยกับเรานะ
อืม ครับ
เพราะก่อนหน้านี้มันจะเป็นคนแข็งๆแล้วก็เป็นคนที่แบบ เหมือนมีอีโก้ในตัวสูงอะ
ครับ
พูดตรง
ครับ
เราก็ไม่เคยไปบ้านเพื่อนคนนี้เพราะว่าเขามีแฟนเขาก็ไปเช่าห้องใหม่อยู่ที่อื่นนะ
อืม
เราก็ตัดสินใจไปก็อยากลองดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น พอผมไปที่อพาร์ตเมนต์เขาเนี่ยมันอพาร์ตเมนต์เขาก็ขึ้นไม่ได้เขาก็ลงมารับ
อืม
เรามองหน้าเพื่อนเนี่ยมันเปลี่ยนไปจากเดิมมาก
อืม
จากคนที่น้ำหนัก80โลเนี่ย
ครับ
กลายเป็นคนที่ผอมแล้วก็ดำ
อืม
เราก็ทักว่าเฮ้ยหมี ไปทำอะไรมาทำไมมึงผอมแล้วมึงดำขนาดนี้ไปทำอะไรมา
ครับ
มันก็พูดแบบติดติดขัดขัดนะฮะแล้วมันก็พูดว่า เดี๋ยวมึงขึ้นไปบนก่อนเดี๋ยวกูจะเล่าให้มึงฟัง
ครับ
มึงรีบขึ้นมาเลย เราก็ ขึ้นตามเพื่อนไป
อืม
พอขึ้นไปก็เป็นอพาร์ตเมนต์เหมือนทั่วไปเนี่ยครับเปิดประตูเข้าไปก็เจอตู้เสื้อผ้าแล้วขวามือก็เป็นเตียง
ครับ
แล้วหลังบ้านเนี่ยก็เป็นระเบียงแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องไม่ใหญ่มาก
อืม
ด้วยความที่เราเป็นเพื่อนกันแล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานเนาะแล้วก็แฟนเขาเราก็ไม่เคยเจอมานานแล้วแต่เคยเจอมาก่อนหน้านั้นตอนที่เขาคบกันใหม่ๆก็มองไป
ครับ
เพื่อนก็ไปนั่งตรงตู้เสื้อผ้าเอาหัวพิงตู้เสื้อผ้า
อืม
นั่งกับพื้นเลยเราก็บอกแล้วแฟนไปไหนอ่ะ มันก็เลยบอกว่ามึงนั่งก่อนเดี๋ยวจะเล่าอะไรให้ฟัง
ครับ
มันก็ยังไม่ได้เอ่ยอะไร แล้วมันก็เอาหัวพิงตู้เสื้อผ้านะ ปรากฏว่าที่หัวมันอะเหมือนกระเด้ง เหมือนมีอะไรอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วมันกระเด้งใส่หัวเพื่อนอะ
ครับ ครับ
แล้วมันก็บอกเนตรกูมีเรื่องให้ช่วย
ฮะ
กูเห็นมึงเคยไปออกรายการสถานีผีดุมึงคุยเกี่ยวกับพระอาจารย์องค์หนึ่ง
อ่า ครับ
ที่มึงนับถือมึงช่วยกูหน่อยได้ไหม
อ้าว
เราก็บอกเอ้ยไหนแต่ก่อนไม่เคยเชื่อเรื่องนี้เนี่ยมึงจะให้ช่วยเรื่องอะไร
ครับ
เราก็พูดอย่างนี้ สักพักอะพี่แจ็ค มันเปิดตู้เสื้อผ้าออกมา
อืมเฮ้ย
ปรากฏว่า มีเมียมันเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหเป็นภาพที่ผมแบบขนหัวลุกเลย
ทำไมอ่ะ
เมียมันเนี่ยมัดมือ
อ่า
แล้วก็มัดเท้า
ครับ
แล้วก็ตัวงอเป็นกุ้ง
อ่า
นั่งอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ฮะ
แล้วก็ผมเนี่ยจากผมที่มันเคยยาวปะบ่านะครับที่ผมเคยเจอ
ครับ
เหมือนผมร่วงเป็นกระจุบกระจุบอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยตัวเมียเขาอะนะ
ใช่
เฮ้ย
แล้วตามแขนตามขาเนี่ยเป็นรอยเล็บหมดเลย เป็นรอยเล็บที่เลือดซิบหมดเลย
รอยเล็บจิกหรือว่าข่วน
ข่วนครับข่วนยาวเลย
อุ้ย ฮะ
โอ้โห แล้วแบบเหมือนแบบหวาดกลัวอะไรบางอย่างอ่ะแล้วก็โดนมัดมือมัดเท้าด้วย
อ่า
ผมก็เฮ้ยตกใจสุดขีดนะแล้วก็ถอยหลัง บอกเฮ้ยหมีทำไมเมียเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม
มันก็บอกว่า เดี๋ยวกูเล่าให้มึงฟังแต่มึงดูเมียกูก่อนเนี่ยเมียกูเป็นอย่างนี้จริงๆพอสิ้นเสียงนั้นนะพี่แจ็ค
ครับ
ห้องน้ำด้านหลังระเบียง มันเปิดประตูไว้เนาะ
อืม
คือไม่ได้เปิดแอร์ก็เปิดระเบียงไว้หลังบ้าน
ครับ
มันเป็นเสียงก๊อกน้ำที่เปิดใส่กระถางที่ไม่มีน้ำพี่แจ็ค
อืม
ระหว่างที่เปิดตู้เสื้อผ้านะ
ครับ
เปิดใส่พี่แจ็คนึกภาพอะเปิดน้ำแรงสุดแล้วใส่กระถางที่ไม่มีน้ำอะ
อ๋อ กระถางหรือว่าถังน้ำอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่า
ถังน้ำที่เขาไว้ราดส้วมอะ
ครับครับ
เปิดปืดอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ปิด ผมก็เฮ้ย หมีมึงอยู่กับใครบอกกูอยู่กับเมียสองคน
ครับ
ที่กูเรียกมาวันนี้ก็เพราะเรื่องนี้มันพูดอย่างนี้
อ่าอุ้ย
แล้วสักพักก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่ที่ในห้องน้ำอ่ะ
อืม
ผมก็โอ้โหรู้สึกกลัวมากแล้วผู้หญิงคนที่เป็นเมียเขาอะ เมียเพื่อนอะมันก็ร้อง
ครับ
อยู่ในห้อง
อืม
อยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็มัดมือมัดเท้าด้วย
ครับ อุ้ย
แล้วก็เหลือบมามองหน้าผมผมก็โอ้โห ก็บอกหมีมันเป็นอย่างนี้มานานยังมึงเล่าให้กูฟังหน่อย
ครับ
แล้วในห้องน้ำคืออะไรวะทำไมน้ำมันเปิดปิดเปิดปิด บอกกูเป็นอย่างนี้มา2 เดือนแล้ว
อุ้ย
งั้นมึงเล่าให้กูฟังมึงไปเจออะไรมาไปโดนอะไรมาแล้วมึงทำไมเป็นอย่างนี้แล้วทำไมไม่ไปพาไปหาหมอ
ครับ
มันบอกมันพาไปหมดแล้ว ทั้งไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วก็ไปโรงพยาบาลโรคจิตด้วย
อืม
พาเมียไปด้วย
อืม
แล้วมันน่ะไม่ได้นอนมาหลายคืนมาก แล้วก็กินอะไรไม่ได้เลย
ครับ
มันน่ะโทรไปหาญาติทางเมียทางแฟนนะแฟนเพื่อนนะครับก็โทรไปหาแล้วก็ญาติเขาก็เดินทางมา
อืม ครับ อืม
คือระหว่างนั้นนะผมก็ไม่รู้อะไรอยู่หลังบ้านอ่ะ
ครับ
แต่ผมก็รู้สึกกลัวมากเลยก็เลยบอกว่า ออกมาคุยกับเราข้างนอกก่อน
ครับ
ว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรยังไงทำไมเมียมึงโดนมัดมือมัดเท้าแบบนี้ ทำอย่างนี้มันไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรขึ้นมามึงจะซวยด้วยนะเดี๋ยวจะหาว่าเราเป็นคนทำหมีมันก็เลยบอกว่ากูมีเหตุผลจริงๆ
ครับ อืม
ถ้ากูไม่มัดมือมัดเท้ามันนะมันจะขูดเนื้อขูดตัวไปหมดเลย
ครับ
แล้วกูก็กลัวมันด้วยกูไม่รู้มันเป็นอะไร
เออ
ทีนี้ระหว่างที่คุยกันน่ะมันก็เลยพาผมออกมาแล้วมันก็ปิดตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมบอกเมียมึงจะหายใจออกไหม
ครับ
เพราะว่าปิดตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันสนิทเลยนะ
อืม
มันบอกไม่เป็นไรกูขังเมียกูไว้อย่างนี้ประจำมันพูดเงี้ย
ครับ
เราก็เฮ้ยโอ้โหเรื่องมันน่ากลัวนะแบบเนี้ย ทีนี้ผมก็เลยพามันออกมานอกห้อง
อืม
พอพามันออกมานอกห้องอ่ะมันก็เลยเล่าว่า <coughs> คือเมียมันเนี่ยคือ ไปท้าทายเพจอยู่เพจหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
เป็นเพจเกี่ยวกับตำหนักแห่งหนึ่ง
ฮะ ตำหนักทรงเหรอ
ใช่ตำหนักทรง
อ่า อ่าอ่า
คือเขาเปิดเพจเปิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยตำหนักเนี้ยเคยหลอกเงินน้องสาวเขา
ครับ
แล้วทีเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ยคือแฟนเพื่อนเนี่ยชอบส่งคอมเมนต์ไปด่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วทีนี้ตำหนักทรงตำหนักเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ถ้าคุณแน่จริงอ่ะ คุณส่งวันเดือนปีเกิดมาให้ผมเดี๋ยวผมจะรู้ว่าผมว่ามีจริงหรือไม่มีจริง
ครับ อ่า
เขาพูดอย่างนี้
อ่า
ทีนี้แฟนเพื่อนผมเนี่ย มันก็เลยส่งไป
ครับ
เลยวันเดือนปีเกิด ส่งไป คือผ่านไปหลายวันมันก็ไม่เกิดผลอะไร
ครับคือส่งไปตามคำท้าเลยอะฮะ
ใช่ส่งไปตามคำท้าเลยบอกว่าถ้าแน่จริง
โอ้ยเออ
ทำให้เป็นอะไรก็ได้อยากรู้ว่าเป็นอะไรแบบคล้ายๆแบบท้าทาย
อืม
เพราะปกติเขาจะแบบไปคอมเมนต์อย่างนี้อยู่แล้วในรายการผีแทบทุกช่องนะ
ครับ ครับ
เพราะว่าผมก็เป็นเพื่อนเขาใน Facebook ผมจะรู้
อืม
ทีนี้มันมีอยู่ประมาณสัก 3-4 วันเนี่ยแฟนเพื่อนผมเนี่ยมันขายครีมออนไลน์
ครับ
ขายครีมออนไลน์ใน Facebook ในอะไรพวกเนี้ย แล้วมันจะมีเบอร์โทรอยู่ที่หน้า
ครับ
Facebook อะนะ หน้าเพจหน้าอะไรเนี่ยตามเพจขายครีมขายอะไรเงี้ยครับพี่แจ๊ค
อืมอืม
ตอนนี้มันเท่าที่เมียมันเล่าให้มันฟังเนี่ยคือมันตัวมันไปทำงานแล้วเมียมันก็ขายของออนไลน์พวกนี้
ครับ
ปรากฏว่ามีสายอยู่สายหนึ่งโทรมาหาแฟนมัน
อืม
ทีนี้แฟนมันก็เลยรับโทรศัพท์
ครับ
พอรับปุ๊บ ปรากฏว่าเป็นเสียงสวดมนต์พี่แจ๊ค
อ๋อ
เป็นเสียงสวดมนต์ที่ไม่ใช่สวดมนต์แบบภาษาบาลี
ครับ
เป็นเสียงสวดมนต์อีกแบบหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงสวดมนต์แบบไหน
อืม
เมียมันบอกว่าพอได้ยินเสียงสวดมนต์นั้นน่ะรู้สึกว่ามึนหัว
ครับ
พอมึนหัวก็เลยโทรหาเจ้าหมีเนี่ยฮะ บอกว่ารู้สึกเหมือนคลื่นไส้เวียนหัวไม่รู้เป็นไร
อา
ให้หมีเนี่ยเลิกงานแล้วก็มาหาด้วย
ครับ
ประมาณนั้น ตั้งแต่วันนั้นมาก็คือ กลายเป็นคนที่แบบว่าปวดหัวมึนหัว แล้วก็เจ็บตามเนื้อตามตัว
อืม
แล้วพอผ่านมาอีกวันหนึ่งอ่ะผู้หญิงคนนี้ ตื่นเช้ามาเข้าไปหมอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
อืม
คือเจ้าหมีเนี่ยหาไงก็หาไม่เจอสุดท้ายไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วก็บอกว่า
ครับ
มันมีอะไรบางอย่างมาหา แล้วบังคับให้โดดระเบียง
อุ๊ย
แล้วมันก็หนีออกมาแล้วก็ไปหมอบในตู้เสื้อผ้า
ครับ
ทีนี้เราก็บอกว่ามันจะจริงเหรอเพราะเรื่องเนี้ยถ้าเกิดผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นี่ผมจะไม่เชื่อเด็ดขาด
ครับ
หมีมันก็เลยพูดว่าก็นี่ไงที่กูต้องให้มึงมาเพราะว่า ถ้ากูเล่าให้มึงฟังในโทรศัพท์มึงคงไม่มาคงไม่เชื่อกูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ครับ
ทีนี้ผมก็ แบบอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วคือต้องพาส่งโรงพยาบาลต้องโทรเรียกรถโรงพยาบาลแล้วให้มา
อืม
มันบอกมันทำแล้ว
ครับ
มันเรียกไปหาโรงพยาบาลแล้วแล้วก็ไปโรงพยาบาลจิตเวชก็เคยไปแล้ว
ครับ
แต่ก็ไม่หายก็ไม่รู้จะทำยังไง ทีเนี้ย มันก็โทรเรียกญาติเขามา
อืม
ญาติเขาเดินทางมาถึงช่วงค่ำพอดีระหว่างที่ผมอยู่
ครับ
ทางพ่อแม่เขาแล้วก็ญาติเขาคือขับรถมากันนะฮะ
ครับ
พอมากันเนี่ยเราก็เลยบอกกับหมีว่า ถ้าเกิดว่าเมียมึงเนี่ยไปท้าทายเขายังไงอะไรยังไง
อา
ต้องกลับไปที่ตำหนักนั้นนะ
ครับ
แล้วก็ไปให้เขาแก้แล้วก็ไปขอเข้ามาไปขอโทษเขา
อืม
เรื่องพวกนี้มันจะได้จบ
ครับ
ถ้าคิดว่าเป็นเพราะเรื่องนั้น ในความคิดผมนะครับก็เลยบอกหมีไป
อืม
หมีก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้มันไปบอกตำหนักไหน
ครับ
เพราะว่ามันก็เข้าไปคอมเมนต์หลาย
โอ้โฮ
หลายอย่างเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออๆ
แต่ที่ส่งวันเดือนปีเกิดไปเนี่ยจำได้ว่าเป็นตำหนักนี้
ครับ
ผมไม่บอกแล้วกันนะฮะว่าเป็นตำหนักแถวไหน
ได้ครับ
ครับผม ทีนี้ประกอบกับวันนั้นอ่ะญาติเขามาพอดีพ่อแม่เขามาพอดีเขาก็เลยมาหาลูกสาวเขา แล้วเขาก็พาเหมือนเป็นหมอธรรมอะครับ
ครับ
ผมก็ไม่แน่ใจนะแต่ก็เป็นเหมือนเป็นผู้รู้คนหนึ่ง เราก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยเราก็มาแล้วก็พามา
อืม
เราก็ไปยืนดู
ครับ
เขาก็มาทำพิธีอะไรพวกนี้ครับ ก็ปรากฏว่ามันไม่หาย
อืม
มันไม่หายเขาก็เลยบอกว่ามันเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ แต่ในใจเราอ่ะลึกๆอ่ะ เราคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยว
ครับ
เพราะว่าเขาอยู่เนี่ยมานานผมก็ถามหมีนะเขาอยู่มานานแล้ว
อืม
ก็ไม่เกิดเป็นอะไรแล้วอยู่ดีๆมาเป็นเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเพราะสถานที่
ครับ
เราก็เลยบอกเหตุผลไปว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะเพราะว่าเขาไปลบหลู่ตำหนักพวกเนี้ย
เยอะ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริง
อืมอืมอืม
แต่ว่านั่นสมควรจะต้องกลับไป
ครับ
ทีเนี้ยเขาก็เลยลองก่อน เขาพากลับไปต่างจังหวัดครับ
อืม
เขาพาแฟนเพื่อนเนี่ยนะกลับไปต่างจังหวัด
ครับ
ทีนี้เหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านมานาน ผมก็โอเคเขาพาไปต่างจังหวัดก็แล้วแต่เขานะเพราะว่าเป็นญาติเขาอะเนาะ
ครับ
พอมันผ่านมาได้สัก3 เดือนพี่แจ็ค
อืม
ปรากฏว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะเข้าขั้นแบบ แก้ผ้าแก้ผ่อนเลย
ครับหนักขึ้น
หนักขึ้นเลยเพราะว่าทางได้รับข่าวสารจากไอ้หมีเพื่อนผมเนี่ยฮะ
อืม ครับ
มันบอกว่าแฟนมันน่ะหนักขึ้นว่ะเนตร คือตอนเนี้ยที่บ้านเนี่ยเขาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเขาลงความเห็นว่าแฟนกูเป็นบ้า
อืม ครับ
แต่ทีเนี้ยคนเราอยู่ดีๆมันจะเป็นบ้าได้ไงพี่แจ็ค
ฮ่า
เพราะว่าเขาก็ปกติดีเขาก็ขายครีมเขาก็พูดจาเก่ง
ครับ
เราก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมหมีถ้ามัน ไม่มีหนทางจริงๆเนี่ยหมีต้องไปรับแฟนมาแล้วก็เราไปกันที่ตำหนักนั้นไหม
อืม ครับ
คือมันเป็นหนทางสุดท้ายที่จะแก้ไขได้ อ่ะเขาก็ขอเวลาบอกเดี๋ยวจะกลับพาไปพาแฟนมา
อืม
แล้วก็จะไปกันเลย ถ้าเนตรไปด้วยได้เนี่ยขอร้องให้ไปช่วยหน่อย
ครับ
คือเพื่อนทุกคนเนี่ยเตือนหมดเลยเพราะว่าไม่อยากให้ผมเข้าไปยุ่งเพราะว่าปกติแล้ว เพื่อนทุกคนก็จะไม่ค่อยคบหมีนะพูดตรงๆคือแบบว่าจะเป็นคนแข็งก้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ครับ
แต่ทีเนี้ย เราก็สงสารเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เห็นตัวเพื่อน เป็นอย่างนี้ด้วยแล้วก็แฟนเขาเป็นอย่างนี้ด้วย
ครับ
ผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาไปพาแฟนมาจริงๆเขาก็โทรบอกผมล่วงหน้ามาก่อนว่า
อืม
มันยังไงต้องพาไปที่ไหน
ครับ
แต่แฟนเขาเนี่ยพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะครับ
อืม
พูดไม่รู้เรื่องแล้วก็ผอมแล้วก็มีอาการที่แบบ มันน่ากลัวมากอ่ะ
ครับ
พุ่งตรง น่ากลัวคือผมไม่กล้ามองเลยอ่ะ
อืม
ผมไม่กล้ามองเลย ก็ปรากฏว่าเขาขับรถอะไปรับแฟนมาแล้วก็พาญาติมาอีก2 คนก็ช่วยจับช่วยอะไรกัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ได้พาไปณที่ตำหนักตรงนี้ก็ดูจากเพจจากอะไรก็สถานที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ตั้ง
อืม
GPS กันไป พอไปถึงที่ตำหนักนี้ ก็ไม่รู้ว่ามันจริงไม่จริงเราก็สุ่มไปเราก็ไม่รู้
อืมอืม
แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรแต่บอกว่าจะพามาแก้ของ
ครับ
คือเราไม่ได้บอกเหตุผลว่าแฟนเพื่อนเนี่ยมันไปลบหลู่ไปอะไร เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุนี้จริงหรือเปล่า
ครับ
แต่อยากจะพามาแก้ของ ก็พาเข้าไปเขาก็ไปรับบัตรคิวบัตรอะไร
อืม
ก็คนค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
ก็ไปรอหลายชั่วโมงแฟนเนี่ยก็รู้สึกคลุ้มคลั่งแฟนเพื่อนเนี่ย ร้องตะโกนหวีดอยู่ตลอดจน
อืม
คนในตำหนักอะฮะเขาก็เลยให้ลัดคิวเข้าไปก่อนเพราะว่าอาการหนัก
ครับ
พอไปถึงที่ตำหนักนั้นน่ะก็เป็น ชายที่ไว้ผมยาวแล้วก็มวยผมขึ้นไป
อืม
ใส่ชุดขาว
ครับ
เท่าที่ผมเข้าไปด้วยนะ เขาก็พูดมาเลยว่า อ๋อเจอตัวแล้ว
อ้อ
เจอตัวแล้วอีนี่นี่เองที่มันลบหลู่กูมาตั้งนานกูเจอตัวมันแล้วพูดงี้เลย
อ้อ ครับ อ้อ
โอ้โหผมก็ตกใจ ว่าแบบ อ๋อหมอคนนี้เองที่เป็นคนทำเราก็เลยแบบซัดเลยหมายถึงว่าพูดใส่เลย
ครับ ฮะ
พูดใส่เลยว่า พ่อหมอเป็นคนทำใช่ไหม เพราะว่าน้องเขาปกติก็เป็นปกติดีขายครีมขายอะไรทำไมพ่อหมอไปทำเขาอย่างนี้
อืม
ถ้าพ่อหมอไปทำอย่างนี้ไม่ถูกต้อง แล้วตอนนี้เขาก็เถียงมา มึงไม่รู้อะไรมึงไม่ต้องมายุ่ง
อืม
มันเกี่ยวกับมันกับกูเขาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
พูดแบบแรงๆเลยทำให้เราต้องนิ่ง แล้วเขาก็พูดว่ามึงรู้ไหมว่าอีนี่เนี่ย มันลบหลู่กูมานานแล้วกูหาตัวมานานแล้วเพียงแต่กูรู้แต่วันเดือนปีเกิดมันแต่กูไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน
อืม อืม
เขาพูดอย่างเงี้ยครับ ทีนี้ทางญาติพี่น้องเขาอ่ะเขาก็เลยขอร้อง เขาบอกว่าพ่อหมอ ช่วยลูกฉันหน่อยช่วยหลานฉันหน่อยเถอะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มานานแล้วพ่อหมอไม่น่าไปทำมันเพราะว่าทำมันน่ะ
ครับ
สงสารมันไหมเนี่ยตอนเนี้ยมันผอมมากแล้วมันกินอะไรไม่ได้
อืม
กูก็รอมาหากูนานแล้วแล้วมึงไม่มาเขาพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้ามึงมานานกูก็แก้ให้มันแต่ถ้านี่มึงไม่มากูก็ไม่จะแก้ยังไงมันต้องแก้ที่ตัวมันเองเขาพูดอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้ไง เออเออ
ทีนี้เขาก็แบบว่าเหมือนขอร้องอะครับทางญาติเขาเขาเป็นคนพูดเขาก็ไม่ให้ผมพูดไม่ให้หมีพูดเพราะว่าหมีมันก็เริ่มโมโหมากเราก็พยายามดึงๆลังๆกัน
ครับ
ทีนี้ปรากฏว่า หมอคนนั้นยอมใจอ่อ
อืม
นแก้ให้
ครับ
เขาก็ทำพิธีอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้เข้าไปเพราะว่าผมก็ดึงเจ้าหมีออกมาก็ปล่อยให้ญาติพี่น้องเขาจัดการกัน
อืม ครับ
ส่วนคนที่เป็นลูกศิษย์น่ะเขาก็ไม่ค่อยพอใจผมเท่าไหร่เพราะผมไปพูดอะไรที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเราก็โมโหเนาะโมโหแทนเพื่อนด้วย
อืม ครับ
ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่แจ๊คเขาก็เลยพากันออกมา แล้วเขาก็พูดให้ญาติพี่น้องฟังว่าประมาณว่า ให้มันอะ เอาน้ำมนต์อะไปกิน
ครับ
แล้วเขาบอกเขาสวดแก้ให้หมดทุกอย่างแล้ว
อืม
มึงกลับไปถึงบ้าน7 วันเดี๋ยวมึงจะดีขึ้น
ครับ
แต่ไม่ต้องไปอยู่ห้องนั้น เพราะกูส่งของส่งอะไรอะไปอยู่ในห้องนั้นหมดแล้วถ้ามึงเข้าไปอีกมึงก็เป็นอีกเขาพูดอย่างนี้
อืม ครับครับ
ก็ปรากฏว่าญาติทางญาติพี่น้องเขาอะเขาก็พากลับต่างจังหวัด ในวันนั้นเลยเพราะว่าไม่อยากให้เข้าห้องนั้น
อืม ครับ
ทางเจ้าหมีเนี่ยก็รู้ว่ามีของมีอะไรอยู่ในห้องนั้นก็ทำเรื่องย้ายห้อง ทำเรื่องย้ายห้อง
อืม
แล้วทีนี้เหตุการณ์เนี่ยมันก็ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็อยากรู้ผลว่าแฟนเพื่อนเนี่ย
ดีขึ้นไหมอืมอืมอืม
มันหายไหม ก็ปรากฏว่าส่งข่าวมาว่ามีสติมีอะไรพูดได้แต่อาการยังเหม่อลอยเหมือนเดิมแต่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับ อืม ครับ
นั่นแหละครับคือ ทางญาติพี่น้องเขาอ่ะก็ ช่วยกันประคบประหงมอยู่ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่ต่างจังหวัดอยู่ครับ
คือทุกวันนี้ยังไม่หายดีอะฮะ
ยังไม่หายดีครับ
โอ้โห
แล้วเจ้าหมีเนี่ยจากที่เคยเป็นบุคลิกก้าวร้าวบุคลิกที่ไม่เชื่อเรื่องนี้กลายเป็นคนที่เชื่อมากๆแล้วก็คล้องพระอยู่ทุกวันนี้
อืม ครับ
เพราะปกติเขาจะไม่อะไรเลย
อื ม ครับ
คือเป็นคนที่คอมเมนต์ว่าคนนั้นว่าคนนี้รายการพี่แจ็คก็เจอเขาเหมือนกัน
อืม ฮะ ไอการคอมเมนต์อะไรพวกนี้ผมว่ามันอยู่ที่นิสัยส่วนตัวแล้ว นะครับว่าเอ้ยมันเป็นการคอมเมนต์มันเป็นอะไรที่มันห้ามยากนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เรากำลังพูดกันอยู่เรากำลังพูดถึงเรื่องของความเชื่อก่อน
ใช่ครับ ครับผม
ความเชื่อความศรัทธา
ครับ
ความงมงายนะครับมันมีเส้นบางๆแต่ละเส้นที่มันขนานกันอยู่มันกั้นเอาไว้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยมีความเชื่อที่ไม่เท่ากัน
ครับ
มีความศรัทธาที่ไม่เท่ากัน และที่สำคัญคือมีความงมงายที่ไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับบางทีเนี่ยความเชื่อของเราเชื่อในสิ่งที่
ครับผม
ที่เชื่อว่าเฮ้ย มันไม่มีจริง ก็ได้เหมือนกันถูกไหมฮะเชื่อในพื้นฐานก็มันไม่มีจริงฉันเชื่อแบบนี้หรือจะเชื่อแบบที่สุดโต่งไปเลยว่าเฮ้ยเรื่องพวกนี้มันมีจริงแต่ทั้งหมดเลยฮะความเชื่อของแต่ละคนนะครับเราไม่ควรที่จะเอาความเชื่อของตัวเราเองเนี่ยเป็นบรรทัดฐานแล้วไปวัดกับคนอื่นว่า
ครับ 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 ใช่ใช่
แก งมงายแก อย่าไปเชื่อในสิ่งนั้นเลยเพราะว่าฉันเชื่ออย่างนี้ว่ามันไม่มีจริงหรือฉันเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้มันมีจริงแกต้องเชื่อตามฉัน
ครับ
ผมว่าความเชื่อใครความเชื่อมันดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ก้าวล่วงซึ่งกันและกัน นะครับอย่างที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของ
ครับ
คนเข้าทรง นะครับเราพูดกันมาหลายครั้งแล้วผมพูดหลายครั้งนะครับว่าคนทรงเหล่านี้ จริงก็มี ปลอมก็เยอะถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เราไม่รู้เลยครับว่าคนไหนจริงคนไหนปลอมจนกว่ามันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างบ่งบอกออกมาเอง นะครับผมว่าบางทีดูบุคลิกดูหน้าก็รู้แล้วนะเอาจริงๆผมว่าถ้าคนเรามีดุลยพินิจและวิจารณญาณของตัวเองอ่ะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ดูก็รู้แล้วว่าคนคนนี้เขาจริงหรือไม่จริง
ใช่ ครับผม
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาล้วนๆ
ใช่ครับ ใช่อยากให้เชื่ออย่างมีสติอะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็มีทั้งจริงทั้งปลอม
ถูกต้อง ถูก
นั่นแหละครับก็เป็นเช่นนั้นนะครับผมก็ฝากเตือนพวกที่คอมเมนต์
นะฮะ ครับ
หลายๆอย่างด้วยครับนะฮะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีเลย
คือคอมเมนต์การคอมเมนต์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าโอ้คอมเมนต์แล้วจะเจอสิ่งลี้ลับเจอคุณไสยอย่างเดียวนะ เราเห็นข่าวกันมาหลายข่าวไอ้การคอมเมนต์ลักษณะแบบเนี้ย
ใช่ครับ
ผลสุดท้ายไปจบกันที่โรงที่ศาลหรือบางทีเนี่ยไปจบกันด้วยการต่อยตีกัน
ใช่ ครับ
ฆ่ากันตาย
ครับ
ทำร้ายร่างกายกันก็มีเหมือนกันถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ ความคิดและปลายนิ้วของเราล้วนๆเลยฮะ
ใช่ครับขอให้มีสติอะมีสติในการคอมเมนต์นะฮะครับครับ
ยุคนี้สมัยนี้นะ ถูกต้อง ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นก็เอาหน้านะครับผมว่าเราอยู่ในพื้นฐานที่เราสามารถที่จะยับยั้งใจตัวเองได้
ครับผม
บางคนคอมเมนต์เอามันแค่ขำๆแค่สนุกสนุกผมว่าแค่นั้นพอแต่ถ้าเมื่อไหร่มันข้ามเส้นไปถึงการคอมเมนต์ที่เป็นการคุกคามที่เป็นการแบบโอ้โหด่าถึงบุพการีเขาที่
ใช่ครับใช่ครับ อืม
คนอื่นไม่เกี่ยวอ่ะ ญาติโกโหติกาเขาไม่เกี่ยวแต่ไปเล่นถึงญาติโกโหติกาเขาอันนั้นผมว่ามันก็เกินไป
ใช่ ครับผมครับผม
เนาะ ได้ครับคุณเนตรนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับลองดีปากดีจนเขาต้องเจอดี
ครับผมก็สงสารน้องเขาละครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณมากๆฮะ
The Ghost ด้วยนะครับรัก The Ghost มากๆครับ
ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณมากๆแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับครับพี่แจ๊คครับ
ขอบพระคุณมากๆครับคุณเนตรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ